สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และ สี่ เมนู ทูโทน กับ ทรีโทน แก้ว สิบหก ออนซ์ เริ่มที่แก้วแรกชาไทยบลูเบอร์รี่ ตักผงชาไทยที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเข้มมากตักพูนได้เลย น้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ชักชาสลับไปมา สามถึงสี่ รอบเราก็แช่ชาไว้ สอง นาที ครบเวลาเราก็มาบีบสกัดน้ำชาได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำบลูเบอร์รี่สควอชใบเฟิร์นเทลงไปที่ หนึ่ง ออนซ์ หรือ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ไว้ที่ชั้นล่างเลย นมพาสเจอร์ไรซ์ สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร เกลี่ยออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยค่ะ ผสมนมทั้ง สาม อย่างให้เข้ากันดีก่อน แก้วนี้เราทำเป็น ทรีโทน นะคะ สาม ชั้น ใส่น้ำแข็งลงไปครึ่งแก้ว จากนั้นก็ตามด้วยนมผสมที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่ เติมน้ำแข็งเต็มแก้วและมาตกแต่งขอบแก้วด้วยท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ของลามอนเต้ฝาเขาเปิดได้สองแบบนะคะ วาดลวดลายตามชอบเลยค่ะ แก้วแรกเราก็จะทำแค่ลายขอบแก้วด้านบนอย่างเดียว เทชาไทย ห้าสิบ มิลลิลิตร ที่ด้านบน จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งและโปะฟองนมนิดนึงค่ะ ให้ดูน่ารักแล้วก็จะมาวาดฟองนมด้วยท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ของลามอนเต้ ใครชอบลายไหนก็วาดตามไอเดียเลยค่ะ ปิดฝาเรียบร้อย น่าดื่มมาก แก้วนี้จะมีความรสบลูเบอร์รี่นำ ตามด้วยรสชา แล้วก็ตามด้วยรสนมนะคะ ใครที่ชอบหวานนำแก้วนี้จะถูกใจ แต่ถ้าใครที่ชอบชาเข้มชานำเนี่ย ไปทำแบบแก้วถัดไปค่ะ แก้วนี้ทำชาเขียวสตรอเบอรี่ แยกถุงกรองชากันนะคะ ตักผงชาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆลงไปเลยค่ะตามด้วยน้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เท่ากัน ชักชา สามถึงสี่ รอบแล้วก็แช่ชาไว้ สอง นาทีค่ะ บีบสกัดน้ำชาให้ได้ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ลามอนเต้วาดขอบแก้วอันนี้เราจะทำลวดลายแบบซิกแซกข้างแก้วแบบเยอะๆเลยนะคะ หรือใครจะวาดลายไหนก็ตามชอบตามสะดวกเลยจ้า น้ำสตรอเบอรี่สควอชตาใบเฟิร์นใส่ลงไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้อยกว่าแก้วที่แล้ว ห้า มิลลิลิตร นะคะ นมพาสเจอร์ไรซ์ สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร มากกว่าแก้วที่แล้ว ห้า มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ผสมนมทั้ง สาม อย่างให้เข้ากันดีก่อน เทใส่เป็นชั้นที่สอง จากนั้นก็เติมน้ำแข็งอัดแน่นๆให้เต็มแก้ว เราก็ค่อยเทชาเขียว ห้าสิบ มิลลิลิตร ท็อปฟองนมประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ของลามอนเต้ วาดเป็นลวดลายข้างบนนะคะ ตามชอบเลย รสชาติแก้วนี้จะได้ความชานำนะคะ จากนั้นก็ค่อยตามด้วยรสเปรี้ยวๆหวานๆของสตรอเบอรี่ ชาจะเข้มกลิ่นชาจะชัด รสหวานกลางๆหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้น้ำสควอชนำ ก็ให้ทำแบบสูตรที่แล้วค่ะ แก้วที่สามโกโก้นมชมพูตักผงโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ น้ำร้อน สี่สิบ มิลลิลิตร ละลายผงโกโก้ให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนน้ำแดง ส สามสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้า มิลลิลิตร พอจ้า เดี๋ยวจะไปกลบน้ำแดงหมด นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร และนมพาสเจอร์ไรซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร แก้วนี้เราทำแค่ ทูโทน นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันวาดลวดลายแก้วด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตของลามอนเต้ค่ะ เหมือนเดิมเลยจ้าลายตามชอบ ใส่น้ำแข็งครึ่งแก้วเราก็ตามด้วยนมชมพูที่เราชงเอาไว้ จากนั้นเติมน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ เทโกโก้วนช้าๆด้านบน แล้วก็ตามด้วยฟองนมเหมือนเดิมจ้าประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ วาดฟองนมด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตของลามอนเต้ อันนี้เราจะทำเป็นรูปดาวนะจ๊ะ create ตามชอบเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันก่อนดื่มนะคะ เราจะได้รสชาติโกโก้เข้ม สูสีมากับรสชาติของน้ำแดง แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำแดง รสหวานกลางได้กลิ่นหอมของท็อปปิ้งช็อกโกแลต ใครชอบหวานน้อยให้ลดปริมาณน้ำแดงลงแก้วสุดท้ายกาแฟคาราเมลใส่ผงกาแฟที่ สอง ช้อนชาพูนๆ น้ำร้อนเดือดจัด สี่สิบ มิลลิลิตร ละลายผงกาแฟให้เข้ากัน ท็อปปิ้งคาราเมลลามอนเต้ อันนี้ลี่วาดเป็นลายเกลียวขึ้นไปด้านบนนะคะ หมุนรอบแก้ว เทไซรัปคาราเมล สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน สิบ มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน น้ำแข็งครึ่งแก้วหรือ สามส่วนสี่ แก้วตามด้วยนมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร และนมพาสเจอร์ไรซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเราก็ค่อยๆเทกาแฟด้านบนช้าๆจะได้เป็นลายทาง marble แบบกาแฟกำลังไหลลงไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบแยกชั้น ทรีโทน เป๊ะๆ ก็ให้เอานมข้นหวานมาผสมกับนมชั้นกลางแทนค่ะ วาดฟองนมด้วยท็อปปิ้งคาราเมลของลามอนเต้จ้า ตกแต่งให้สวยงาม ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟแก้วนี้ได้รสคาราเมลชัดเจน หอมคาราเมลค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยรสกาแฟกลิ่นของกาแฟเนี่ยจะตามมาขณะกลืนลงลำคอ แต่ถ้าใครอยากได้หวานน้อยให้ลดปริมาณไซรัปคาราเมลลง หรือใครชอบกาแฟเข้มจัดเข้มกว่านี้ให้ใส่กาแฟที่หนึ่งช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ อันนั้นก็จะออกแนวเข้มขม ส่วนใครเน้นดื่มง่ายกลมกล่อมทำตามสูตรนี้เลยจ้า ท็อปปิ้งลามอนเต้หาซื้อได้ที่ร้านวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ทั่วไป หรือในแมคโครก็มีขายค่ะ หรือใครสั่งซื้อทางออนไลน์เดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงจ้า ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย